สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นเช้าวันพุธที่ 24 สิงหาคม 2565 นะคะเจ้าคนภาษานะคะภาษาก็นำมาแบ่งปันในเรื่องของมงคลชีวิตอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คืออยู่ในถิ่นอันสมควรนะคะ ที่เรามีความสะดวกสบายเนาะเดินทางก็เนี่ยเลยนะคะ นี่หน้าบ้านติดถนนค่ะเพื่อนๆ นะคะ หลังบ้านก็ติดภูเขาค่ะเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นที่ที่แบบว่า สะดวกสบายในการที่เราจะอยู่นะคะ แล้วเราก็อยู่อาศัยแล้วเราก็อยู่ได้แบบมีความสุขค่ะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะตอนที่เราจะมีมงคลชีวิตนะคะ ก็คือเราเนี่ยแหละก็จะหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเนาะหาถิ่นฐานอันสมควรอยู่ในประเทศที่ ของอย่างเราเป็นเมืองไทยเป็นเมืองพุทธนะคะ ก็ทำให้เราได้อยู่ในที่ที่แบบว่า สามารถที่จะปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็นับถือได้ในทุกๆศาสนาเลยค่ะเพื่อนๆเนาะโดยที่มีอิสระเสรีในการที่จะเลือกนะคะ ที่จะ อยู่ศาสนาใดเลยค่ะเพื่อนๆเนาะก็นี่ก็จะเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งแล้วก็การที่เราอยู่ในที่ที่มีที่เขาบอกว่าที่ที่สัปปายะนะคะก็คือ ทำอะไรก็สะดวกสบายการเดินทางไปซื้ออาหารการกินนี่ก็ สะดวกสบายนะคะมีกินมีใช้นะคะโดยที่ไม่อดอยากนะคะอยู่กันแบบพอเพียงแล้วก็มีความสุขได้ในชีวิตประจำวันค่ะเพื่อนๆเนาะเข้ามาในบ้านแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขในการ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะเช้าขึ้นมาก็เดินออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆปฏิบัติธรรมก่อนแล้วก็มาเดินออกกำลังกายชีวิตก็ดีมีความสุขค่ะเพื่อนๆเนาะนี่เลย นี่ก็ปลูกต้นไม้ไว้เลยนะคะผลไม้เดี๋ยวพอเขาโตนะคะเราก็จะได้ทานผลไม้กันด้วยเลยนะคะแล้วก็ มีโอกาสก็แบ่งปัน เพื่อนๆญาติมิตรแล้วก็ไปถวายพระนะคะเพื่อนๆเราก็มีความสุขในปัจจุบันค่ะเพื่อนเนาะไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้บ๊ายบาย Love you ค่ะ